สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ดาวพฤหัสย้าย ส่งผล 12 ราศี อันนี้เป็นคำทำนายของโหรรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งโหราศาสตร์ไทยนั้นก็ให้ความสำคัญกับดาวพฤหัสบดีมากเลยทีเดียว เนื่องจากดาวประจำดวงเมืองคือ ดาวอาทิตย์เลข1เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสบดีเลข5ครับ จึงมีคำกล่าวไว้ว่า หากดาวทุกดวงโคจรมาเสียหายหมด ดาวพฤหัสบดีดีเพียงดวงเดียว เจ้าชะตานั้นรอด แต่หากแม้นว่าดาวทุกดวงดีหมด เพียงแต่ดาวพฤหัสบดีเสียดวงเดียว ชีวิตดับดิ้นสิ้นหวัง โดยที่ดาวพฤหัสบดีนั้นจะย้ายในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 เวลา 2:50 น.นะครับ อันนี้ก็เป็นคำทำนายของโหรนะครับ รัตนโกสินทร์ก็มีการทำนายนะครับว่าใน การย้ายของดาวพฤหัสบดีในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 เนี่ยจะมีผลกระทบกับ ราศีทั้ง 12 ราศีอย่างไรบ้าง ก็ถือว่าเป็นคำทำนายที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวขนาดใหญ่นะ แล้วก็มีคำที่เขาบอกว่าหากดาวทุกดวงเสีย โคจรเสีย ดาวพฤหัสบดีดวงเดียวที่ดี ชีวิตนั้นรอดได้นะครับ แต่ถ้าดาวทุกดวงดีหมด เสียที่ดาวพฤหัสบดีเพียงดวงเดียว ชีวิตก็ดับดิ้นสิ้นหวังเลยทีเดียว ฟังคำก่อนแล้วก็ต้องโอ้โหเลยนะครับสำหรับดาวพฤหัสบดีที่มีการย้ายเนี่ยจะส่งผลดีผลเสียกับราศีไหน เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ดาวพฤหัสบดีเลข5นะครับในรอบ1ปีนี้ก็จะโคจรวิปริตเคียงคู่ศัตรูคือดาวเสาร์แล้วก็จะมีดาวมนนะครับถอยหลังยาวนานอีก 6 เดือน ราศีมังกรนิดในวันที่ 14 พฤศจิกายน 63 จนถึง 29 มีนาคม 64 และ 28 กันยายน ถึง 8 พฤศจิกายน 64 ราศีกุมมนวิปริตนะครับ วันที่ 29 มีนาคมจนถึง 28 กันยายน 2564 ส่งผลกระทบต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้บริหารบ้านเมือง ครูบาอาจารย์ผู้มีความรู้ พระสงฆ์และผู้สูงวัย เป็นช่วงเวลาที่กูรูผู้รู้ทุกด้านผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยนะครับ คนมีความรู้ท่วมหัว ระวังจะเอาตัวไม่รอด เพิ่มข้อกฎหมายและระเบียบปฏิบัติเพื่อบังคับผู้คนมากขึ้น ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีวิปริตก็จะเกิดความวุ่นวาย อาจจะเกิดสึนามิทางการเมือง คนเคยดีก็จะพลิกร้ายกลายเป็นคนเลว ผู้ที่เคยได้รับการยกย่องจะทำเรื่องเสื่อมเสียเกียรติ คนแก่พระผู้ใหญ่ล้มตายหาย ดั่งใบไม้ร่วงนะครับแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟระเบิด ทั้ง 12 ลัคนาราศีก็ได้รับผลกระทบหมดเลยความเหนื่อยกันความหน่ายมากันครบพบกับคนฉลาดแกมโกงเห็นแก่ตัวใครดวงดีจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนให้เติบโตมีโอกาสครั้งใหม่ในชีวิตส่วนใครดวงเสียหายชีวิตลำบากเดือดร้อนวุ่นวายขาดที่พึ่งพิงต้องดิ้นรนต่อสู้ ลำบากด้วยตัวเองนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายเลยดีกว่าว่าดาวพฤหัสบดีย้ายเนี่ยในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 นั้นจะมีผลกระทบกับราศีต่างๆอย่างไรบ้างนะครับเริ่มที่ราศีเมษครับราศีเมษนั้นมีโอกาสได้แสวงหาความรู้และความสามารถใช้ประสบการณ์เพื่อประโยชน์ต่อผู้อื่นทำดีมีคนสนับสนุนให้ได้งานสำคัญชิ้นใหญ่นะครับมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของสังคม ราศีพฤษภครับสติปัญญาและความสามารถเฉพาะตัวจะนำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิตมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูและเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ ราศีเมถุนราศีเมถุนเป็นช่วงเวลาที่ต้องเรียกสติให้มาอยู่กับตัวมากที่สุดทำการสิ่งใดก็ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจตัดสินใจเร็วเกินไปก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพกระเพาะอาหารเลือดลมระบบประสาทแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับหัวใจนั่นเองล่ะครับ ราศีกรกฎครับมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนแต่ก็คอยจู้จี้จุกจิกน่ารำคาญมีเรื่องให้เหนื่อยใจกับคนใกล้ชิดนั่นเองครับราศีสิงห์เป็นช่วงที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูงมากไม่เชื่อฟังใครทำให้ผู้ใหญ่ไม่เมตตาไม่ช่วยเหลือหากมีความคิดที่อิสระเกินไปก็จะทำให้เป้าหมายไม่เป็นไปตามที่คาดหวังได้นั่นเองครับก็ต้องยอมลดทิฐิลงมาบ้างจะพบความราบรื่นในชีวิตมากขึ้นนั่นเอง ต่อมาครับราศีกันราศีกันมีโครงการมากมายที่อยากทำถ้าขาดบุตรหลานบริวารคอยช่วยเหลือก็จะเหนื่อยตายคนเดียวนั่นเองครับ ราศีตุลครับมีเรื่องที่อยากทำมีทรัพย์สินเช่นบ้านรถที่อยากได้ก็ต้องเหนื่อยขวนขวายพยายามแต่ความสำเร็จรออยู่ ราศีพิจิกนะครับจะต้องมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ทำให้คนรอบข้างอิจฉาริษยาไม่เหนื่อยกายแต่เหนื่อยใจแทนนั่นเอง ส่วนราศีธนูนะครับคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถึงนาทีสุดท้ายก็จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือให้รอดพ้นจากวิกฤตที่จะเผชิญอยู่นั่นเองล่ะครับ ราศีมังกรจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิตได้มาถึงแล้วเมื่อโอกาสดีมารออยู่ตรงหน้าอยากประสบความสำเร็จถึงเหนื่อยยากลำบากก็ต้องใช้ความพยายามคว้ามาให้ได้นะครับเพราะถ้าอ่อนแอก็จะแพ้ไปได้ ราศีกุมครับเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ควรเก็บเนื้อเก็บตัวระวังความคิดคำพูดการกระทำผู้ใหญ่ไม่ให้โอกาสถูกเอารัดเอาเปรียบ นะครับแล้วก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งฟ้องร้องมีคดีความด้วย คราวนี้มาถึงราศีสุดท้ายกันบ้างแล้วครับราศีสุดท้ายคือราศีมีนราศีมีนมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือให้ประสบความสำเร็จแม้จะเหน็ดเหนื่อยกับหน้าที่ความรับผิดชอบถ้ายังสู้ต่อก็จะประสบความสำเร็จเป็นที่ยกย่องในวงสังคมนั่นเอง จะเห็นว่าราศีมีนก็ถือเป็นราศีที่ดีนะครับ คราวนี้ครับ ถ้าเป็นลัคนาสิงห์มิถุนกุมดาวพฤหัสอยู่ในทุสถานะภพหรืออริมรณะวินาศแต่ถ้าเป็นลัคนามังกรกรกฎพิจิกและมีนเนี่ยดาวพฤหัสบดีในรอบ1ปีจะเคียงคู่กับดาวเสาร์คู่ศัตรูทำให้ชีวิตเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสนะครับแต่ถ้าเป็นราศีเมษธนู ดาวพฤหัสบดีจะโคจรวิปริต6เดือนในช่วงปีในปี2564คราวนี้ถ้าเกิดวิธีการแก้ไขดาวพฤหัสบดีที่เสียหายในดวงชะตานะครับก็มีวิธีแก้ด้วยนะข้อแรกก็คือพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทาน 2 ให้ทุนการศึกษาหนังสือแก่เด็กเรียนดีแต่ยากจน 3 ส่งเสริมการปฏิบัติกรรมฐาน 4 สนับสนุนกิจกรรมบำบัดโรคด้วยสมาธิ 5 อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ 6 ถ้าทำข้อ1ข้อ5ไม่ได้ก็ให้หารูปเด็กที่กำลังไหว้แม่มาติดข้างฝาไว้เตือนสติอันนี้ก็จะเป็น วิธีการแก้ไขดาวพฤหัสบดีที่เสียหายในดวงชะตานั่นเองครับ โอเคนี่ก็จบนะครับสำหรับดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วก็ส่งผล12ราศีส่งผลอะไรบ้างครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ